การสรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัดเพลง ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะสารพระ การดำเนินกิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนบ้านท่าขามหมู่ที่ 6 ตำบลเกาะสารพระ งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองการจัดกิจกรรมสอนประดิษฐ์โบริบบิ้นไว้อาลัย งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ช่วงวัย 3-18 ปี Thailand Zero Dropout และการรับสมัครนักศึกษาสกร งานภาคีเครือข่ายการประชุมหัวหน้าส่วนราชการณที่ว่าการอำเภอวัดเพลงการเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลาเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชณศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลจอมประทัด การเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในโอกาสวันปิยมหาราชณวัดเพลง การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสองมหาราชบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปล่อยพันธุ์ปลาลงในลำคลองปลูกต้นไม้และร่วมกันพัฒนาปรับภูมิทัศน์ศาสนสถานณวัดเพลง การเข้าร่วมพิธีสรงน้ำพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดแจ้งเจริญ